สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้นุ่นจะมาทำคลิป Pick A Card ในหัวข้อที่ว่าปัจจุบันนี้นะคะเขารู้สึกยังไงกับคุณปัจจุบันนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะนุ่นจะมีไพ่เพื่อนๆเลือกทั้งหมด3กองนะคะ1 2และ3นะคะ เพื่อนๆน่าจะเลือกได้แล้วนะคะเดี๋ยวนุ่นขออนุญาตอ่านไพ่กองแรกเลยนะ สำหรับไพ่กองแรกนะคะสำหรับคนที่เลือกนะคะเจลมะขามป้อมนะคะเป็นเจลเรื่องผิวขาวนะคะทำให้ ฟื้นฟูผิวนะคะมีวิตามิน ซีสูงมากนะคะเพราะว่ามะขามป้อมเนี่ยจะมีวิตามินสูงนะคะราคานะคะอยู่ที่69 บาทถ้าใครสนใจนะคะก็แอดไลน์มานะคะตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะคะซื้อ5แถม1นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานธาตุของเขากันก่อนนะคะ ธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ ธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกร ธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกนะคะแล้วก็ธาตุลมนะคะคือคนที่เกิดในเดือนนะคะ ตุลาคมเดือนกันยานะคะเดือนกุมภานะคะเลขที่เกี่ยวข้องจะระหว่างคุณกับเขาจะเป็นเลข10เลข19เลข2นะคะเลข11นะคะ ลักษณะของเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่อาจจะไม่ได้ผิวขาวมากนะคะหรือเป็นคนสองสีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะ มีความนะคะอุดมสมบูรณ์ในตัวเองอ่ะเป็นคนที่มีความสุขมีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ อาจจะ ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะคะในเรื่องของคู่ครองความรักสักเท่าไหร่นะคะ เหมือนกำลังมองหาความรักความสัมพันธ์นะคะหรือกำลังมองหาความรักดีๆอยู่ นะคะก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาดูซิ ว่าปัจจุบันนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ10เหรียญ7ดาบ9ไม้เท้า Hermit เขาคนนี้เป็นคนที่มีการส่องมีการแอบส่องแอบดูนะคะแอบมองคุณอยู่นะสังเกตนะคะเขาจะเป็นคนที่มีเงินมีทองนะเหมือนที่บอกมาตั้งแต่แรกว่าเขาเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะในตัวเองอาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะเรื่องการเงินการงานก็อาจจะไม่ค่อยมีปัญหาแต่เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยไว้ใจใคร นะคะ หรือว่าไว้ใจคนยากตอนนี้เขาเหมือนมีการแอบส่องแอบมองนะคะ แอบสืบแอบจ้องเรื่องราวของคุณนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ทำงานหนัก แล้วก็เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยพูดค่อยจานะคะ ถามว่าปัจจุบันนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณมันเป็นความรู้สึกชอบ เขามองคุณแล้วเขารู้สึกชื่นชอบ คุณเป็นคนทำงานเก่ง คุณเป็นคนที่มีพื้นที่ส่วนตัว แต่เขาก็ยังไม่ไว้ใจ หรือว่ายังอยากดูคุณไปนานๆก่อน ยังไม่ได้แสดงออก มันเหมือนเป็นการแอบชอบ แอบสนใจ ยังไม่ได้มีการแสดงออกถึงความรู้สึกสักเท่าไหร่นะคะ เป็นการแอบดูเงียบๆ แอบส่องเงียบๆนะคะ เขาชื่นชมคุณที่คุณหนึ่งทำงานเก่ง คุณหาเงินเก่ง คุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินในระดับหนึ่ง เขาคาดหวังว่าในอนาคตเนี่ย ถ้ามันมีโอกาสเป็นไปได้ เขาก็อยากจะให้คุณนะคะ เป็นคนรักนะคะ เป็นคนที่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ หรือไปไหนมาไหนด้วยกันในอนาคตกันแบบยาวๆ แต่ว่าตอนนี้เขาขอแอบดูก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่นางฟ้าสิ ไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไร Give your relationship a chance นะคะ forgiving and learning นะคะ passion นะคะ retreat คือตอนนี้ค่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะยังไม่ได้มีการเปลี่ยนนะคะ ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนความสัมพันธ์ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นคนรู้จักกันอยู่นะคะ หรือเร็วๆนี้ความสัมพันธ์มันจะเปลี่ยนนะคะ ลองเปิดใจคุยกันนะคะ ก่อนหน้านี้มันอาจจะมีปัญหานะคะ หรือเขาอาจจะมีความรักเก่าๆนะคะ ที่มันฝังใจหรือตัวคุณนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าให้มองที่ปัจจุบันแล้วแก้ปัญหาที่ปัจจุบันนะคะ แล้วก็ให้อภัยนะคะ ต่อความผิดพลาดให้อภัยต่อความรักนะคะ แล้วเดี๋ยวเนี่ย เร็วๆนี้นะคะ มันจะมีการแสดงออกจากเขา หรือเขาจะมีการแสดงออก ถึงคุณมากขึ้น แล้วมันก็จะกลายเป็นความแสดงออกที่พอมันเริ่มชัดเจนเนี่ย เขาจะตัวติดคุณมาก เหมือนกลายเป็นคนคลั่งรักนะคะ อยากจะมีพื้นที่ไปไหนมาไหนกับคุณแบบส่วนตัว แบบอยู่โลกนี้มีแค่เราสองคนกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งงุ้งงิ้งอะไรกันประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณ รักเดียวใจเดียว ว้าว ตกหลุมรัก ฉันมีเหตุผล ก็ตอนนี้เขาตกหลุมรักเพื่อนๆแล้วนะคะ แล้วก็รักเพื่อนๆน่ะแบบรักเดียวใจเดียวด้วยนะคะ เขามีเหตุผลของเขานะคะ เพื่อนๆก็รอฟังนะคะ หรือ รอฟังข่าวดีเร็วๆนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูอักษรนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเขานะคะ จะมีตัว U นะคะ เพื่อนๆ ตัว K ตัว E นะคะ ตัว B ตัว P นะคะ แล้วก็ตัว Y นะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆ น่าจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณที่ทำทานสแตมป์ให้ด้วยนะคะ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มานะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่ช่วยสนับสนุนช่องนะคะ ด้วยการสมัครสมาชิก ด้วยการมาดูคลิป แล้วก็บางคนนะคะ ดูโฆษณาจนจบนะคะ แบบไม่กดข้ามนุ่นต้องขอบพระคุณมากเลยนะคะ แต่นุ่นไม่ได้บังคับนะคะ เพื่อนๆเอาที่เพื่อนๆสะดวกนะคะ ก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ที่2นะคะสำหรับคนที่เลือกกันแดดกลูต้าวิตครีมนะคะ ซึ่งเป็นครีมกันแดดที่ฟื้นฟูผิวนะคะ ประกอบด้วยวิตามินมากมายนะคะทำให้ฟื้นฟูนะคะผลัดเซลล์เก่านะคะ ขนาด 250 ml นะคะ ราคาอยู่ที่ปกติ 390 นะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ 2 ขวด 500 นะคะ หรือถ้าจะซื้อ 1 ขวดก็ 290 บาทนะคะเดี๋ยวเรามาดูธาตุเขานะคะ ว่าเขาเป็นคนธาตุอะไร ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ธาตุดินนะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ เอ้ยไม่ใช่เมถุนตุลกุม การพฤษภมังกรนะคะ แล้วก็ธาตุน้ำนะคะ โดดเด่นที่ธาตุน้ำนะ คนคนนี้เป็นคนผิวขาวนะคะ ผิวขาวแล้วก็ มีความเป็นทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะคะ อาจจะเป็นคนที่ เคยเจอปัญหามากมายนะคะ หรือช่วงนี้อยู่ในช่วงเบื่อหน่ายของเขาก็ได้นะคะ แต่จริงๆเขาควรที่จะเป็นคนที่มีความสุขมีความอุดมสมบูรณ์ แต่เป็นคนที่เบื่อง่ายนะ เป็นคนที่มีบุคลิกเบื่อง่ายนะคะ คนนี้อาจจะเกิดเดือนเมษาหรือเกิดเดือนกันยาก็ได้นะคะ มี เลขที่เกี่ยวข้องจะเป็นเลข4เลข9นะคะ เลข13นะ ก็เดี๋ยวนุ่นมาเช็คเลยนะคะ ว่าปัจจุบันนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ ปัจจุบันนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ คุณได้ไพ่ Hangman Queen ถือไม้ King of Pentacles Temperance เหมือนเขาเองเนี่ยคิดมากกังวลใจนะคะ ยังไม่แน่ใจในความสัมพันธ์นี้ หรืออาจจะยังขออยากดูท่าทีของคุณก่อน คุณเป็นคนที่อาจจะเป็นพลังงานของธาตุไฟอะในขณะที่เขาเป็นพลังงานของธาตุดินเขาจะนิ่งๆเงียบๆไม่ค่อยแสดงออกไม่ค่อยหวือหวาเขารอการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์หรือเขารอการ take action จากคุณอะคือคุณอาจจะ take action แล้วแต่สำหรับเขาเขารู้สึกว่าคุณยัง take action ไม่มากพอนะคะเขาก็เลยแบบว่าขอดูก่อนเพราะเขาเป็นคนที่ไม่หวานไม่หวือไม่หวาไม่หวานนะคะแต่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเขารอการเปลี่ยนแปลงอยู่ถ้าถามว่าปัจจุบันเขารู้สึกยังไงกับคุณเขาเหมือนแบบสนใจแต่ว่ายังไม่ได้ทำอะไรรอดูก่อนว่าคุณจะทำอะไรคุณจะลุยไหมคุณจะจีบไหมนะคะแต่ถ้าให้เขาจีบก่อนลุยก่อนเขาอาจจะไม่ทำนะคะ น่าจะเป็นบุคลิกสายแบบ นั่งเฉยๆนะคะรอคนมาแอวรอคนมาอ้อยคนมาอ่อยนะคะเป็นแนวนั้นนะคะถ้าถามว่าสนใจไหมสนใจแต่ไม่พูดนะคะ เก็บความรู้สึกนิ่งเงียบมากนะคะคนนี้เดี๋ยวเรามาให้ไพ่นางฟ้านะคะบอกเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาหน่อยนะคะ The is your ex. Oh, this could be the one. What waiting for นะคะ to love มันเป็นความรู้สึกที่ในอนาคตเนี่ยมันมีโอกาสนะคะถ้าคุณแบบล้างพลังงานที่มันเครียดล้างพลังงานที่ไม่ดีต่อเขาแล้วก็ทำความคุ้นเคยกับเขาหรือแบบว่ายอมรับในสิ่งที่เขามันเป็นแบบเนี้ยเขาเป็นคนเฉยชาเป็นคนไร้การแสดงออกนะคะเป็นคนที่แบบจีบใครไม่เป็นคุณก็จีบก่อนก็ได้นะคะจีบก่อนเลยนะคะลุยก่อนนะคะเพราะว่ามีโอกาสสมหวังนะ เพราะว่าแต่คุณจีบเขามันมีโอกาสสมหวังแต่มันช้าแต่ความรักครั้งนี้ค่ะมันเป็นรักที่คุ้มค่านะคะเป็นการรอคอยที่คุ้มค่าคุ้มค่าที่คุณจะเสี่ยงคุ้มค่าที่คุณจะรอคอยเพราะว่าเขาเองเนี่ยก็มองว่าคุณคือส่วนหนึ่งในชีวิตแล้วคุณคือคู่แท้ของเขานะคะคู่แท้ของเขาแต่ว่าเขาเองเนี่ยอาจจะแบบ เรื่อยๆอะค่ะไม่ได้รีบนะคะอาจจะใช้เวลาหน่อยคุณเองก็อาจจะแบบแรกๆอาจจะเข้าไปก็รู้สึกว่านี่ไหนบอกให้ฉันจีบก่อนเพราะฉันจีบก่อนแล้วก็ยังนิ่งนะคะ เขาต้องเข้าใจว่าเขาเป็นคนแบบนั้นนะคะแน่นอนว่ารักแท้มันต้องมีอุปสรรคแหละรักแท้มันต้องไม่ ได้มาง่ายๆค่ะเพียงแต่คุณล้างพลังงานที่ไม่ดีแล้วก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะคะพยายามให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนะแต่เราบอกเลยว่าเขาชอบคุณนะ ข้อความที่เขาอยากบอกแอบรัก คุณอยู่ในใจเสมอนะคะคุณทำให้ชีวิตฉันดีขึ้นนะคะเห็นไหมเขาก็ชอบคุณแหละเขาเป็นคนที่แอบรักคุณอยู่เงียบๆไม่พูดไม่จาจริงๆด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ ลองดูอีกสักตั้งนะคะสู้ๆนะ fighting นะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอักษรนะคะที่เกี่ยวข้องระหว่างเขากับคุณนะหรือเป็นอักษรย่อหรืออะไรก็ได้นะคะ ตัว M นะคะตัว C ตัว P ตัว D ตัว C ตัว D นะคะ double D ก็ได้แล้วก็ตัว A นะคะ ก็ประมาณนี้นุ่นขอให้คุณสมหวังในความรักครั้งนี้นะคะขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะแอดไลน์มานะคะขอบคุณนะคะที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยการมาดูคลิปนะคะกดติดตามกด Subscribe นะคะคอมเมนต์ให้กำลังใจนะคะบางคนสมัครสมาชิกช่องนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะที่ดูโฆษณานะคะโดยไม่ได้กดข้ามแต่ถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกนะคะสามารถเอาที่เพื่อนๆเอาสะดวกได้เลยนะคะนุ่นก็ ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนวันนี้นะคะยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ไปก่อนนะบ๊ายบาย ว่าคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะเป็นครีมโอโม่นะคะเป็นครีมทาผิวที่ทำให้คุณผิวขาวนะคะ ขนาดนะคะอยู่ที่30กรัมนะคะขวดละ350บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูธาตุนะคะ คุณนะคะ ธาตุที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขาเป็นธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกร ธาตุดินนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็ธาตุไฟนะคะเน้นที่ธาตุดินกับธาตุไฟคนที่เกิดในเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาแล้วก็กันยานะคะเลขที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขานะคะเป็นเลข6เลข5นะคะเลข7เลข9นะคะเลข16นะคะเลข15นะคะเลข14นะคะเลข11นะคะเลข12แล้วก็คนคนนี้นะคะเป็นคนที่ซื่อสัตย์จริงใจนะคะมีน้ำใจนะคะ ขยันนะคะเป็นคนที่ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะคะแต่เพราะว่าเขาอาจจะ เริ่มต้นมาจากความไม่สมบูรณ์ความไม่พร้อมหลายๆอย่างแล้วเขาก็ขยับขยายจนมีทุกวันนี้นะคะ เขาน่าจะเคยนะคะสูญเสียเคยผิดหวังเคยเสียใจมาก่อนนะคะเคยล้มเหลวหรืออาจจะไม่ได้คนที่ มีประสบความสำเร็จจนวันนี้เขาอาจจะแบบไต่เต้าขึ้นมานะคะ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูซิว่าปัจจุบันนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ2เหรียญ2ไม้เท้าเป็นพลังงานของเลข2นะคะ8ไม้เท้า สเตน เหมือนเขาเองก็สนใจนะมีคุณอยู่ในใจแต่ว่าเขาเองก็มีพลังงานของคนเก่าๆยังไม่สามารถลืมความรักครั้งเก่าหรือมีคนอยู่ในใจนะคะแต่เขาก็พูดคุยสื่อสารกับคุณนะมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละเรามองว่ามาสักระยะหนึ่งแล้วแต่เขายังไม่ได้เปิดเผยเขาอาจจะค่อยๆมีคุณในใจอย่างช้าๆช้าๆไม่ได้รีบนะคะเพราะว่าเขาก็ยังมีพลังงานของคนเก่าๆยังล้างพลังงานคนเก่าๆไม่หมดนะคะแต่คุณก็เข้าไปอยู่แทรกซึมอยู่ในความรู้สึกของเขาอะถ้าถามว่าปัจจุบันเขารู้สึกยังไงกับคุณมันเหมือนเป็นความเริ่มชอบนะคะเริ่มมีคุณเข้าไปอยู่ในชีวิตเริ่มคุยกับคุณเริ่มมีความรู้สึกว่าอยากคุยกับคุณไปนานๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่นางฟ้านะคะอยากบอกอะไรในความสัมพันธ์นี้นะคะระหว่างคุณกับเขา Calling in your soulmate นะคะ soulmate let go of control issue นะคะแล้วก็ honeymoon ตบมือ อาจจะเริ่มต้นไม่ได้หวานไม่ได้หวือหวาแต่ลงท้ายดีมากเขาบอกว่าคุณถ้าคุณเคยอธิษฐานหรือเคยไปขอพรมาให้รู้ไว้นะคะว่าคนนี้แหละคือคนที่ใช่นะคะที่คุณไปขอพรมาแล้วได้คนนี้มาคุณกับเขามีพลังงานของการเป็น เนื้อคู่นะคะ soul connection นะคะแล้วก็ถ้าตอนนี้มันยังแก้ปัญหาอะไรไม่ได้นะคะหรือว่ามันยังไม่ได้มีหนทางหรือมันแบบเหมือนจะแบบเฮ้ยมันจะไปได้จริงๆหรอความรักครั้งนี้มันจะไปได้ไหมให้คุณปล่อยไปเป็นตามธรรมชาติอย่าไปควบคุมมันนะคะให้มันดำเนินไปในสิ่งที่มันควรจะเป็นและคุณนะคะจะได้ บรรยากาศดีๆ อาจจะได้ไปเที่ยวท่องเที่ยวด้วยกัน หรือมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดี ซึ่งเป็นความรักความผูกพันที่มันจะพัฒนาขึ้น ค่อนข้างที่จะหวาน ค่อนข้างที่จะโรแมนติกหลังจากนี้ ค่อนข้างที่จะมีความสุข มีความอบอุ่นนะคะ อาจจะได้ไปล่องเรือนะคะ ไปนั่งเรือริมแม่น้ำนะคะ ไปเที่ยว ผ่อนคลายนะคะ แล้วก็กระชับความสัมพันธ์นะ แล้วคุณก็จะรักการผูกพันกันมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณกันนะคะ ฉันอยากแต่งงานกับคุณ คิดถึงเสมอ เพื่อนที่ดีที่สุด ตอนนี้เขาให้คุณเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดก่อน แต่อย่างที่นุ่นบอกว่าเขาอะค่อยๆมีคุณเข้าไปแทรกซึมแทรกซึมในความรู้สึกอะจนวันหนึ่งอะมันกลายเป็นความคิดถึงเสมอ เอาออกจากหัวไม่ได้ แล้วก็กลายเป็นคนที่ เขาอยากแต่งงานกับคุณ ก็กลายเป็นความรู้สึกที่ว่าเนี่ยฉันอยากแต่งงานกับคนนี้นะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าตอนนี้คุณ ทำตัวเป็นเพื่อน ทำตัวเข้าไปแทรกซึมในชีวิตเขาให้ได้ก่อนนะคะ แล้วเขาจะค่อยๆคิดถึงคิดถึงคิดถึงคุณจนสุดท้ายแล้วก็กลายเป็นคุณนี่แหละ ที่จะได้อยู่กับเขานะคะ คนที่เขาอยากใช้ชีวิตด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูอักษรนะคะ ที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขามีอะไรบ้าง มีตัว M นะคะ มีตัว W นะคะ แล้วก็มีตัว V นะคะ ตัว O นะคะ ตัว V double V นะคะ มันจะมีไหม double V ตัว D นะคะ หรือตัว J นะคะ ยังไงนุ่นก็ใจช่วยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3 ขอให้คุณนะคะ สมหวังในความรักนะคะ อดทนนะคะ แล้วก็ใช้ความจริงใจเอาชนะเขานะคะ มันมีโอกาสแหละ ขอให้คุณสมหวังจนถึงขั้นได้ตกลงเป็นแฟนหรือว่าได้แต่งงานนะคะนุ่นเอาใจช่วยนะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณนะคะ ทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณที่ทำทานสแตมป์ให้นะคะ ขอบคุณนะคะที่สนับสนุนช่องเมลทุกคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ ที่สมัครสมาชิกรวมถึงช่วยกันดูโฆษณานะคะ นุ่นก็ขอบพระคุณมากนะคะ ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ วันนี้นุ่นไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย